เห็นไหมว่าแค่การเคลื่อนไหว active คนไข้ก้มเงยเอียงซ้ายเอียงขวาใช่ไหมหันซ้ายหันขวาทำให้เรารู้ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลง เห็นไหมทำให้เรารู้แล้วเราก็เริ่มรู้ว่าเฮ้ยกลไกมันเกิดอะไรหนึ่งกลุ่มกล้ามเนื้อบ่าคอเนี่ยมันแน่นอนแหละแต่ตัวหลักๆก็คือเรื่องของตัวกระดูกแน่นอน กระดูกไปทำอะไรกับเส้นประสาทตรงนี้เพราะเวลาเราเคลื่อนไหวเนี่ยกลไกมันเกิดตรงนี้เยอะ
ไม่เบียด
แต่การที่เขาหันปั๊บมันก็ดึงรั้งกล้ามเนื้อนะ
ใช่
กล้ามเนื้อมันก็จะมีอาการตึงขึ้นมาบ้างเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมมันก็อาจจะเกิดอาการแต่หลักๆก็คือเรื่องนี้อาการชาอะไรมีมากขึ้นไหมเมื่อกี้ตอนหันตอนอะไร
ไม่มี
ไม่มีเนาะ
อาการชาแต่ด้านกลับมาอยู่ในท่าปกติ
โอเค ทีนี้เราจริงๆเราเจอแล้วว่าเวลาเงยก็เพิ่มขึ้น
ใช่
ในกรณีถ้าเงยขึ้นเขาเพิ่มขึ้นนิดเดียว8เป็น8แต่ก็ค่อนข้าง suffer คุณอาจจะ confirm โดยการกดลงไป
อ๋อกด
ปวดมากขึ้นไหมครับ
ค่ะ
เท่าไหร่ครับ
แต่เป็นตรงนี้
แล้วตรงนู้นนะตรงนู้นนะ
ตรงนี้ไม่ยังเท่าเดิม
เท่าเดิมนะโอเค ก็แสดงว่ากด
เพิ่มอาการชา
เพิ่มอาการชา
ประสาท
นี่ไง
ทับเส้นประสาท
เห็นไหมมาชาชัดเจนเลย
มาประสาท
เห็นไหมพอเรากดเห็นไหมตอนแรกมันเอียงแล้วพอมันก็คัดเลยพอเราออกแรงกดเข้าไปเป็นไงมันไปซ้ำไปบีบอีกเพราะฉะนั้นก็อย่าทำบ่อย
ยิ่งไปกด
ก็แสดงว่ามีส่วนที่เกี่ยวกับกระดูกด้วยใช่ไหมครับ
C ใช่แล้ว C ที่ไปนี้ก็เป็น C กลาง5 6
4 5 6ใช่ค่ะ
6ใช่ไหมอยู่ประมาณนี้ที่ไปทางนิ้วโป้งที่เขาบอกชาทางนิ้วชี้นิ้วโป้งเราเนี่ยก็ส่วนใหญ่ common 4 5 6 6 7 ตรงนี้จะเป็นข้อที่มันเป็นช่วงที่เราใช้มากมันเป็นช่วงใกล้รอยต่อระหว่าง thoracic ตัวนี้เคลื่อนไหวน้อยเนื่องจากมันมีซี่โครงมารับ นั้นการเคลื่อนไหวมากจะอยู่ตรงนี้ ยิ่งเคลื่อนไหวมากเท่าไหร่ก็ยิ่งบาดเจ็บมากเท่านั้น
อืม
คนเคลื่อนไหวเอวไม่มีซี่โครงมารับก็เจ็บกับเอวกับคอมากแต่ตรงเนี้ยไม่ค่อยเจ็บนอกจากเจ็บกล้ามเนื้อ
ค่ะ
แต่ในโครงกระดูกไม่ค่อยมีปัญหาเพราะมันถูกยึดด้วย
กล้ามเนื้อ
ซี่โครงความ stable ของมันเยอะไง
อืม
ไอเราดึงดึงดังดังเนี่ยแหละคอแดงดงแดงเนี่ยแหละตัวบาดเจ็บดีทั้งแหละ
แต่ทุกท่าเลยตั้งแต่หนูนั่งอย่างนี้
แล้วเวลาที่เราแบบ
งอตัว
เดี๋ยวนั่งห่อไหล่
นั่งงอหอ
พอนั่งปุ๊บเป็นไงครับ
ปวดทุกท่า
นั่งงอหอ
ปวดอะไรมั่ง
ปวดทุกแนวนี่ด้วยแขนด้วย
ปวดมาหมดเลย
ใช่
slump test คือหมายนั่งค่อม
ใช่
เกิดอะไรขึ้นมันเกิดการตึงรั้งเพราะเวลานั่งค่อมเนี่ยศีรษะจะอยู่ไปข้างหน้ามาก
ใช่ค่ะ
คนเรานั่งเนี่ยถ้าให้ตรงเนี่ยก็คือแนวหูจะอยู่แนวไหล่ คุณสังเกตนะเขาเรียก center of gravity แนวของเขาเนี่ยจะอยู่แนวไหล่แล้วผ่านแนวกระดูกลงมา กล้ามเนื้อคอจะทำงานเบาที่สุดแต่ถ้าคุณนั่งใหม่เมื่อกี้ ปึ๊บ ศีรษะจะอยู่มาด้านหน้าขึ้นถูกไหม แทนที่มันจะอยู่มาที่ไหล่หูแนวหูจะลงมาอยู่ด้านหน้าเพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อตรงนี้จะเกิดอะไรขึ้น
รับน้ำหนัก
ใช่รับน้ำหนักมากขึ้นเขาก็เลยตึงมากขึ้น